ครับตัวเอ่อตัวนี้เป็นกบโอ๋นะฮะกบโอ๋รัวเป็น สี่จุดห้า สี่จุดห้า เซนนะครับก็จะเป็นเอ่อลักษณะเหมือนกับห้าเซนทุกอย่างนะครับตัวนี้ก็น่าจะที่สมบูรณ์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คงจะไม่ได้แก้ไขเรื่องสีความเงาของสีเราให้ดูกันชัดๆนะฮะว่าความเงาของสีก็ใช้ได้เคลือบออกมาก็สวยงามครับลักษณะตัวนี้นะฮะลองลองเราจะมาลองตีนะฮะเบ็ดครับดูเบ็ดฮะเบ็ดค่อนข้างถ้ากัดนี่ไม่ต้องห่วงครับทะลุแน่ครับตัวนี้ เราใช้เบ็ดรุ่นนี้อย่างเดียวเลยนะครับทั้งห้าเซนและสี่เซนในการตีเหยื่อนะครับลองดู action มานะฮะ เราจะถ่ายไปที่จุดเดิมนะครับ นะฮะก็ โดดน้ำเงียบๆสไตล์ปลาช่อนนะครับปลาช่อนจะ ไม่ค่อยชอบเสียงดังชอบเปิดน้ำเบาๆไปเรื่อยๆกอช้าๆมีตัวก็ สโลแกนเลยครับมีตัวมีโดนฮะ นะฮะกัดซ้ำไหมตอนนี้เรามา test หมายที่ธรรมชาตินะครับก็เลยยังตัวคงจะไม่หนาเท่าไหร่เพราะว่ามีคนกวนมีทั้งแห มีทั้งงมหอยมีทั้งดักตะข่ายแต่วันนี้เราเพียงให้มาดูทาง action ของตัวเหยื่อในห้าเซนและ สี่จุดห้า และการตีเหยื่อ นะครับว่าเออเรากอออกมาเหยื่อม้วนน้ำไหมหรือเหยื่อสามารถตบน้ำได้เลย นะฮะบางคนชอบเหยื่อตกพื้นตกฝั่งปุ๊บกอมาปุ๊บเหยื่อม้วนปุ๊บปลาไม่กัดครับแต่ถ้าเหยื่อตัวนี้ตีติดตีตีติดเอ่อติดฝั่งปุ๊บกอมาโดดเลยครับถ้าโดดโอกาสกัดก็สูงนะฮะอันนี้เราจะมาให้ดู action นะฮะ action ของกบโอ๋ สี่จุดห้า action จะเป็นลักษณะที่คิดว่าโอเคแล้วนะครับเหยื่อตัวนี้จะออกจำหน่ายเร็วๆนี้ ส่วนการผลิตยอดการผลิตคงจะเริ่มต้นที่ไม่เยอะก่อนนะฮะถ้า น้าท่านใดสนใจโพสต์จองได้เลยนะครับหรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรโทรติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ